เจือนี่คน เราจะโรวันนี้แหละกำได้รับไปนานแล้วแหละว่ามาเดียตา ไปไหน เป็นโชคดีของข้าจริงๆสะกดตามรอยเท้าจนเจอมึงมาจากไหนกันไรมนุษย์มาแห่งเดียวกับมึงอะไรไอ้เปรต ทำแล้วนมป้าไปลอกกูแล้วไอ้กูตกใจว่าเขาไม่รวยเลยชอบนักหน้า เดินทางไปไหนก็เหมือนกันแหละ เดินลังเพื่อนแล้วอมไปตางูเขา อันไปนู่นละแต่เดี๋ยวก่อนทะเล ว่ามาจะได้ รอบนี้แล้ว โชคดีของข้า วันนี้กูจะกินมนุษย์ กินเลยไอ้บาดลวก กินไอ้เม็ดอย่าแย่ <laughs> มันไม่เห็นกับเนี่ยเราไปดูลาตัวเดียวว่ามาจะได้ แม่มจัดเลยหน่อยดีวะ มันแรงเดี๋ยวกูตีบข้าหยอดออกเลย กูพยายามติดตามสะกดรอยมาหลายวัน หิวเนื้อมนุษย์หาน้ำจิ้มมาเลยแล้วมึงอีกกินตรงไหนมา เออ เออ แม่ไม่เต็งแสดงว่าลม กูไหวแล้วไหวมาไอ้มาอันนี้กูบอกเลยว่ายักษ์แต่กูนึกว่ายักษ์ในเรื่องมึงนู่นเลย มันจ้องยักษ์เลยกูอยากตีแล้วเพื่อนอยากต่อเลย กูยังไม่ได้ทำอะไรมึงไงมนุษย์ กูเพียงแต่ยืนคุยอ่ะ ไอ้จ้านี่นะยักษ์เทโวโอ้ยาก็เหลานี่มึงเป็นยักษ์ก็นี่เออเป็นยักษ์ป่า ว่าใสในแถบถิ่นป่าดงพงลึกแถบถิ่นนี้ เพื่อนนึกว่าเร็วไม่ได้ยินเสียงสัตว์แหลกกูแดกหมด เจอเพื่ออยากยักษ์โมคัน ยักษ์ได้หน่อยยักษ์โบงคันโมคัน มึงชื่ออะไรไอ้มนุษย์ เดี๋ยวถ้ามึงอยากคู่แรงเดี๋ยวกูตกใจกูลืมหมดนี่ ไอ้ตัวหลังชื่ออะไร ทงไอ้ทงเลยจับมันแค่พอกูดัน แล้วก็เออลืมไป แลกออกมาได้ แล้วคนที่นอนน่ะ เป็นลูกเจ้าเมืององค์ใจ วยราช เออเมื่อก่อนกูอยากจะแดกมึงอ่ะมึงชื่ออะไรนะเทงเออไอ้เทง แล้วตัวหลังไอ้นู่นนุย เห็นว่าไอ้ทง กูจะตามมากินพวกมึงแต่พอเห็นหน้ามนุษย์ที่นอนอยู่น่ะ กูนึกรักเว้ย เออดีแล้วเลยเราเพียงไอ้ป้านตั้งนี่ยักษ์ไม่ใจเราโอ้ยได้ใบพอรักใบก็เราไม่ตัดกล้อง กูไม่สนใจอ่ะ ที่กูเปลี่ยนใจไม่กินน่ะคือกูอยากจะเอาผู้ชายคนนั้นไปเป็นผัว ไอ้ยะละก็ แต่ยอมรับกูเป็นเมียกูจะไว้ชีวิตทั้งหมดทำไมอย่างนั้น <laughs> ฮ่าฮ่าไอ้ตัว ซอยโอ้อยู่วัดไม่เรียนมั่งครูครูมาว่าครูครูในวัด ซอยไม่ละก็ที่กังเห็น เก่ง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 มันวัว ซอย มันก็ช่วยให้ดังอยู่เลย ไอ้นู้นมันมากนี่ มันเนี่ยองค์ชายนู้ แต่ก็มันมึงปลุกไอ้แกตามแรกแต่ว่าแต่องค์ชายเอากับมึงเอาไว้ยัก องค์ชายกับ องค์ชาย องค์ชาย องค์ชายไม่ตื่นแล้วนี่ มันไม่ตื่นแล้วไอ้แดงเอ้ยถ้าไม่ยอมรับข้าเป็นเมียมึงก็ช่วยพูดให้แกรับเป็นเมียคุณสะกดจิตโดนเวทมนต์ของกูนอนหลับสนิทเพิ่มคาถานิดเดียวใจขาดตาย มึงนี่เออ ว้าองค์ชายครับ องค์ชาย องค์ชายวยราช โอ้ องค์ชายครับ ช่วยปลุกกันที่แหละครับมึงปลุกครับมึงปลุกไม่เจอแหละคุยปลุกขึ้นปลือ ปลุกกระโตกเวทมนต์คาถากับมันกองแกด้วยเวทมนต์คาถา เอ้เจ๋งโยวัดปรับรับหรือที่ย่อเลยย่อพิษก้นเป้หรือที่อะไรก็จะย่อก้นไม่ได้ได้ ไอ้กูตัวโยกังลังถอยจัดการเอง มองอะไรมองยักษ์ไม่เคยเห็นมาไอ้เพื่อนเนี่ยอยากเออ มึงอยากจะก๊อปจะตีกูนะยังกูจะเอาคนนั้นนั้นเป็นผัวเว้นแต่มนุษย์นั้นปฏิเสธเท่านั้น นี่มึงเป็นรูปเป็นร่างก็เหมือนมนุษย์แหละแต่รูปร่างมันไม่เหมือนกันก็โตจากหน้าเออ นี่อะไรมึงนี่หน้าผากโอ้โหปลูกยางได้ตั้งเอง โอ้ โอ้ โอ้มันจะมันไปห้อมอยู่อ่ะ หน้าผากนะเออ โอ้นี่นี่ไอ้ไรนี่ไอ้นี่ปลูกขนตาอ๋อขนตางอนนะ นี่จมูก นี่แก้มไอ้ยาแม่แก้มนิ่มนุ้ยนิ่มนิ่มดำไอ้ยา ไอ้บ้ามันนิ้วแยงก็ไม่รู้จมูกโอ้ขัวรังอุ้ง ไม่ไปเล่นอยู่ได้ไม่กลัวอีกแต่เราแลกกันแล้ว เว้นหัววะในตึกเว้นดู มันมันจับเกียดไม่เห็นนี่ตาเจ้าว่ามันเลื่อยกันในปลาขี้เลื่อย น้ำตาเลยโอ้ยกูกลัวมึงอย่าปรามหน้าหลงหน้าหัวกูจะตายกูแตกตากูต่ำก้นคิวเดี๋ยวกูหวาดปลากูเกี้ยนคิวไม่ไม่ไปรักกับเกียดได้ก็หลงเจ้คน ใครวะกูนี่วะ ออกเอออ่ะ น้อยจริงนะนี่ออกห้านี่เขี้ยวเขี้ยวเนี่ยคอ เนี่ยไรเดี๋ยวมาพูดกันนี่ตามก้อน เถาวัลย์เป็นเส้นเชือกในป่าพวกไอ้ไว้ผูกล่ามสัตว์อ๋อมันต้องไว้ล่ามสัตว์อวดเออ ผมไม่รู้อะใช้ได้วันเหนียวเหนียวก็ใช้ได้เออ เนี่ย นี่ทองเนี่ย นี่นี่ยาบีบ เฮ้ยนม ตายว่าไอ้เจ้ากูว่าโลกี้ปลากไว้อ่ะ ใครเป็นโลกี้ปลากไว้อือดุมเลยเอ้ยหนุ่ยอ่ะ นุ่มมัน งอกนั่นเนี่ยกูก็ไม่รู้ นู่เพื่อนมันกูไม่รู้มันมีสองอันอ๋อช่องนั้น ใบไม้ใบไรไม่รู้เอามาปิดปิดบังบังเวลานั่งพวกหินพวกทรายพวกดินมันไม่ ไม่กล้าว่านเออ น้อยจริงนะ โอ้นี่ใบกล้วยเตือนเนี่ยนี่ ใบเตือน นี่เจียกเลยเฮ้ยไอ้ด้อยใจแล้วอ่ะ คือจัดแหม เนื้อนุ่งกิ่งในเหรอ ถ้าเก่งในเป็นไงอ๋อเออไม่ร้านใกล้ เราเจอดาวน้อยนะเต็งดงป้าเต็นนู่นเลย เฮ้ย จัดไปใจถึงกวน องค์ชายตุกเวทมนต์คาถาปลุกไว้ตื่นหรอกเว้นแต่กูจะผ่อนคลายเวทมนต์ กูเรียนมาจากวัดอาจารย์บน ของมนุษย์แต่ของยักษ์มันไม่เข้ากันได้หรอกไม่เกี่ยวจับใจก็เคยแล้วมึงเจือกูตาเคยเคยจับใจก็แก้ก็จีนก็ไทยจ้างแหละไก่แดงอยู่ในไก่ข้าวอยู่หนองเพ เออ แต่กูแก่แล้ว มึงแก่ไหนโอ้ยสัตว์ป่าทั้งหลายนี่ไอ้โท่งเฮ้ยไอ้ลูกกับมันปล้ำได้ปอกูเลยมันเจอนู่นุ้ยอ๋อ กูจะกดติดสัตว์ตัวไหนศพตายนางยักษ์โมคันมันจะวิ่งไม่ไหวแล้วนอนให้กูแดกกูกินมันจะเป็นเสือเป็นสิงห์กระทิงแรดช้างม้าวัวควาย มึงจะกดจิตได้เออมึงจะกดจิตได้กูพวกกระทิงพวกช้างกูข้อเจ้ยๆนี่กูข้อได้ลุย ขอไปไงขอไอ้มาช้างอะไรช้างเบี้ยเนี่ย กระทิงแดงนี่จะล่ามปลาได้เลยกูเอาเม็ดเป็นขวดเลย จะกดจิตจัดนามึงได้กูไม่รู้อืมแพ้กู กูเป่าบนกระตั้งในน่องในกล้องในห้วยเล่นไม่รอทักตวงจัดนามอะไรอ่ะโอ้ยเห็นเลย โอ้มานี่มาก้อยแล้วต่อยน้อยลอยไปแจงโค้งโจ๊กเตียงก้อยโค้งตังแหนงก้อยก้มตังตรงนั้นติดตีแต่อ้อมจดอ้อนหน่อยดีอ้อนไม่ดีอ้อยเจอดีกูไม่เอา อ้าว รู้เลยอ้าว แต่มึงก็ช่วยองค์ชายไม่ได้ได้ แต่ได้อยากพอดีนาดไหน โอ้อย่าร่มเลยมึง ผมจะเทเราผมจะตัวมาให้ลุงตวงพอไอ้เทงเป็นหลัดดวงกี้รวงตองล้อเมียเทงขึ้นปลัดบ่อกาต้าแม่มเลยเนี่ยทำเท้าดิ องค์ชายครับ องค์ชาย มีอะไรอะหนุ่ยอยากโง่กันอยู่ข้างล่างมันเนี่ยองค์ชายเป็นพัว โอ้ให้มันนั่งไปก่อนจะตื่นค่อยตบหน้ามันอืมแกแรงแล้วแต่แกมันยังไม่ยกขึ้น อะไรเวทมนต์ของข้ามันเสื่อมคลายได้ไงวะ มันยังไม่เคยมีผู้ใดมาแก้เวทมนต์คาถาก็ได้มึงกูเรียกไอ้มดมัน ทำไมกูเรียกเอาได้โอ้แม่เอ้ย มันเรียกได้ยังไงอย่างเงี้ยว่าเต่านี้รถตัวกูเรียกหยุด อ่าในเมืองอะไรรถตัวกันยังไงเรียกไงกว่าไปกันไปกันกะต้าว่าดอกกำนี่ หยุด โอ้มันตายเนี่ยตอนนั้นยังมันยังน่านะบางเนี่ยนะงูมุงมันก็รู้อุ้งตรงมานี่เกี้ยวมันใหญ่ลงมาจะก่อมาที่กลางมาได้ปรุงออกกุราหนุ่มท้องข้างมันกี่ปลาไข่มึงช่องใบไม่หมายไม่ใช่มันปิดบังเอาไว้หนุ่มนานี่ก้านี่แกงมันมันตัวใหญ่กางเกงในไม่มี อืม มึงลองลองทำให้อกใจปืน ไม่ได้แล้วได้ไม่ได้ กูเอากาต้าได้แล้วโอ้ มเพียงด้วยเวทมนต์ก็ค่ายโมคันที่ตะวันไหนมาโดยบรรพบุรุษของยาโคปตักดีที่เพียง ปลุกดูดิกูผ่อนคลายแล้วไม่ตื่นปลุกดูดิ องค์ชาย องค์ชายฮะมีอะไรอะหนุ่ยเห็นไหมตื่น วันเช้าวันการมาแต่กูจ้อนให้โลกอยากเงาไปแต่มึงนะ กูลอกได้เจ็บยักษ์กับงัวนี่ ลอกคนเรา เวรกรรมนี่กูกับเมียลอกเอาเม็ดที่ไม่ได้มา ฉันรักพี่นุ้ยคนเดียวเมียอาจารย์นี้เมื่อเราบุพเพสันนิวาสไม่เกินวันที่สิบรักกูซอยเงินเดือนยังเลย บอกว่าปลายเดือนอย่าบอกเก็บเจ็ดเนี่ยก็ไปนอนแกเองรอดีใจเออก็รอนแต่งไม่ได้เดี๋ยววางสนุกเกอร์ตาบินเลียดเรือโกงโกงนอนโกงโกงวันตรงออกกู แต่ถึงเมียกวนก็จะราดก็เรียนมายาตดไม่ดังเลยชี้วและตั้งกุ้งขามุกกูไป คอยเมีย คืนนั้นก็กินยำปะกูดและถึงอันนี้เขา เจียวไข่ตำไข่ดาวไข่ดาวมันเป็นไข่เจือกเปลือกไข่หนาว แค่นกินไอ้เต่งเออตั้งแต่วันนั้นกู อะไรอะนุ้ยตัวอะไรอะยักษ์ครับมันเนี่ยองค์ชายเป็นเมีย แต่ไม่ดอนเต่าได้โบ ขึ้นคุยมันนะ อ๋อและองค์กุมารานี่รู้ว่ามีมันไร โอ้ตัวมันใหญ่โตนะนุ้ยครับใหญ่โต องใจมอง เห็นมันใหญ่ยืนใจสั่น ครั้งแรกพบมนุษย์ มันสะดุดตายมักกี้แล้วนี่โมคันอยากได้โอรสราชันเป็นสามี ถึงเป็นยักษ์ธรรมชาติ มอบ ความรักง่ายจะเป็นสัตว์มนุษย์หรือมันไร มันเป็นอิทธิ นางยองยองมองใจมันในตีอาทุรี อยากได้ ไว้เป็นคู่นอนออกไป อะไรตัวเหม็นสาบเหมือนกับสัตว์ อะไร ทำไมผัวถึงได้พูดเมียใครเมียใครผัวอีบ้าลวก อีจ้าเพศมึงด่าใครด่าแม่แท่งใช่หน่อย แล้วกว้างมากก็โยผึ่งจากที่มีตายห้องเปลือ ปากเดียวว่าด่าแม่มึง แล้วใจอะใจขันนะเนี่ยอืม มาขับสายไล่ส่ง เอาไว้ชีวิตก็บุญแล้วมึงคิดว่ากูจะกลัวมึงเหรอ ก็ได้ ไหนพูดดิพูดเป็นคำสุดท้ายว่าจะเป็นอาหารหรือเป็นผัว กูไม่เป็นอะไรทั้งสิ้นกูเป็นโอรสเสด็จพ่อวงวันเด็จแม่จันสุดากูมีขัดยัตยมาหาองค์กษัตริย์ กูเสียดายชีวิตเมื่อไหร่กูเสียดายเกียรติจะมากกว่าเอามึงไปเป็นกอดนอนหน้าตาเหมือนนอนกี้ในส้วม อีบาดลวก ไอ้หน้าสัตว์ ช่วยนึกมั่งที่ บัดเปลือมันอุด อีอียักษ์ อีมนุษย์ ไม่ไม่เจ็บ อีลำเพ็งครับ อะไรนะ ลำเพ็ง ครับดื้อ เยี่ยมหน่วยเครือครับกู อะไรอ่ะ มึงด่าควักกูก็ได้แต่ไม่โทษด่า เรานุกอีตายเหมือนยาเชงยายาก็แหม่กูด่าตึ้งยานแหม่พอตึ้งแม่เมียพอแต่แม่กู โอ้กูช่วยด่าจากนอกข้าง ตึ้งแม่เราแกอังนี่แกได้เอ๊ะ เลยว่าคนแก่ๆก็ไม่นาน ลักไปเอา ลักไปเอากว่าจ้านบ้านเราเดินนะเนาะไอ้น้อย